หมอปลายเผย แตงโมเสียใจมากที่โดนทำแบบนี้ เตรียมจัดการให้สารภาพ จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา เนื่องจากอุบัติเหตุพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ด ท่าเรือพิบูลสงคราม หลายคนได้ออกมาตั้งข้อสงสัยมากมาย โดยมองว่าเรื่องราวค่อนข้างจะไม่ชอบมาพากล ซึ่งนอกจากปริศนาการเสียชีวิตที่สังคมยังตั้งคำถามในประเด็นต่างๆกันมากมายแล้ว ยังมีบางส่วนที่เชื่อมโยงกับกรณีความเชื่อส่วนบุคคล อาทิการทำพิธีทางไสยศาสตร์ก่อนจะพบร่างของแตงโม ไปจนถึงการย้อนดูคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบหมอดูสาวร่างทรงคนดังที่เคยให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวแห่งหนึ่ง เผยแพร่เมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นคลิปที่หมอปลายได้ทำนาย สาม เดือนเกิดที่ควรระวัง มีเดือนไหนบ้าง และมีวิธีแก้ไขอย่างไร โดยในช่วงหนึ่งของรายการ หมอปลายได้เผยคำทำนายว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนเกิดที่ต้องระวังเป็นพิเศษ หนึ่งในนั้นคือผู้ที่เกิดในเดือนกันยายน ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ การเดินทางไกล หรือผู้ที่ต้องเดินทางโดยการใช้เรือเป็นหลักอยู่บนน้ำ เป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆ หากหลีกเลี่ยงได้ อยากให้หลีกเลี่ยง ซึ่งสาวแตงโมเกิดวันที่ สิบสาม กันยายน ทำเอาหลายคนขนลุกในความแม่นของหมอปลาย ล่าสุดเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมอปลายมาร่วมเป็นแขกรับเชิญในรายการแฉ ร่วมกับหมอของขวัญ เพื่อสนทนาถึงประเด็นร้อน กรณีการเสียชีวิตของแตงโม รวมถึงพิรุธของกลุ่มเพื่อน และข้อกังขามากมายที่สังคมยังคงตั้งข้อสงสัย โดยมีช่วงหนึ่งของรายการที่หมอปลายพูดว่า บอกก่อนเรื่องนี้ ยังไงพี่โมไม่ปล่อยไว้แน่นอน โดนแน่ ไม่นานนี้หรอก ยังไงก็โดนแน่ๆ และความจริงจะปรากฏเร็วกว่าที่ทุกคนคิดไว้เยอะ เดี๋ยวเขาทนไม่ได้ เขาต้องสารภาพเอง เขาต้องโดนพี่โมบีบ พี่เขาเสียใจมากๆ เดี๋ยวเร็วๆนี้ได้รู้แน่นอน ความจริงจะต้องปรากฏ ไม่ต้องกังวล
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ